ใช้ได้นะ โอ้ย โอ้โหอ่ะจบการรีวิวอย่างสมบูรณ์แบบนะครับทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมาพบกับ adpok จัดสเปคคอมอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเมาส์ gaming กันนะครับจากแบรนด์ Signo Esport รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้เป็นเมาส์ มีใครร้อง Toy Story ร้องเหรอเนี่ย ตัวนี้เป็นเมาส์ 2 in 1 เลยนะครับจะใช้ไร้สายก็ได้หรือว่าเราจะต่อด้วย USB Type C ก็ได้นะครับโอ้โห Dual Mode เลยนะครับถือว่ายืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆนะครับเมาส์ Signo รุ่นนี้ก็จะชื่อว่า WG-901 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์กันเลยนะครับอันนี้ก็ 10 โหมด Color นะครับสามารถปรับโหมดไฟได้ 10 โหมดเลยอันนี้ก็โอ้โหสูงถึง 10,000 DPI เลยอะไรจะเยอะขนาดนั้นนะครับบอกเลยว่าสามารถใช้กับหน้าจอที่ความละเอียดหน้าจอสูงได้เช่น 2K 4K นะครับถ้า DPI เราเยอะเนี่ยเราก็สามารถสะบัดเมาส์นิดเดียวมันก็ไปทั่วหน้าจอแล้วนะครับแต่ถ้า DPI น้อยๆเนี่ยบางทีถ้าเราจะขยับเมาส์มันเราต้องขยับหลายรอบไงหลายรอบแบบนี้แล้วเนี่ยกว่ามันจะถึงขอบจอแต่ถ้า DPI สูงเราสะบัดฟึบนิดเดียวมันสุดจอแล้วอันนี้ก็สะดวกสบายมากนะครับอันนี้ก็ สามารถกดได้ถึง 20 ล้านครั้งเลยทีเดียวว้าเยอะจัดนะครับนี่ก็ เป็นดีไซน์แนวตัว X นะดูเป็น gaming เลยเหมือน adpok X จัดสเปคคอมเลยอันนี้ก็ประกัน 2 ปีปรับมาโครได้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ PixArt นะครับผมอย่างดีอ่ะ ต่อมาครับก็รายละเอียดของสเปคเมาส์นะครับผม Polling Rate 1000 Hz ครับตอบสนองไว DPI 200 ถึง 10,000 DPI นะครับไฟ 16.8 ล้านสีนะครับถ้าใช้งานคู่กับไฟก็ประมาณ 20 ชั่วโมงถ้าใช้งานโดยปิดไฟ RGB ก็ใช้งานได้ถึง 35 ชั่วโมงเลยนะครับ มี USB to Type C ด้วยนะครับส่วนสายก็เป็นไนลอนคอ สายยาว 1.7 เมตรนะครับน้ำหนักหนักแค่ 100 กรัมแล้วก็มีโปรแกรมปรับมาโครมาให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็น user manual นะครับผมแล้วก็ USB Type C cable นะครับ USB receiver นะครับแล้วก็ wireless mouse นะอ่ะเรามาแกะกันเลยครับนี่ครับเป็นไงดูสวยงามไหมครับ RGB แล้วก็ พวกเซ็นเซอร์นะครับผมแม่นยำนะครับสวิตช์ต่างๆ ก็มีคุณภาพนะครับนี่สวิตช์คงทนแล้วก็เซ็นเซอร์แม่นยำรวดเร็วสนองไวอะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้เมาส์นี้ฟรีๆก็สามารถติดตามได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยผมชื่อเดียวกันกับ YouTube เนาะตัวเมาส์ก็ออกแบบมาสวยงามนะครับ จับก็ไม่ค่อยเป็นลายนิ้วมือแล้วก็ น้ำหนักเบามากเลยนะครับนี่ก็ถือว่าจับพอดีมืออยู่นะครับผมเป็นคนค่อนข้างมือใหญ่ แล้วก็จับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับกำลังดีอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู รอบๆตัวเมาส์กันนะครับนี่ มีปุ่มกด 1 2 นะครับ 3 4 5 6 7 8โอ้มีถึง 8 ปุ่มเลยนะครับนี่ก็ จะเป็นโลโก้ Signo นะครับ จะเป็นสีดำเงา ส่วนใหญ่ด้าน ภายนอกจะเป็นสีดำด้าน ผมด้านข้างจะเป็นดำเงา 2 จุดนะครับ แล้วก็ตรงในส่วนของสวิตช์ต่างๆ ก็ถือว่าสวิตช์ทำออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหมาะกับการเป็นเมาส์มาโคร มากๆอ่ะต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ อื่นๆกันบ้างนะมีอะไร อันนี้ก็จะเป็น คู่มือดูซิคู่มือภาษาไทยภาษาอังกฤษ คู่มือก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็เป็นคู่มือเป็นสีก็ดูง่ายดีนะครับ แล้วก็ มีโลโก้ Signo eSport นะ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ ผมก็กรอกตามแล้วก็ส่งกลับไปเพื่อง่ายต่อการเคลมนะครับ ต่อมาครับนี่เราจะใช้เป็นสายก็ได้นะครับ ส่วนสาย จะเป็นสายถักอย่างดีเลยนะครับ นี่ก็ เป็น Type C เคลือบทองด้วยนะครับ ผมก็ให้สัญญาณเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ น่าจะเสียบ Type C ตรงนี้นะครับ นี่ด้านหน้าตรงนี้เห็นไหม นี่ แล้วก็เสียบ ปุ๊บ แล้วก็อีกปลายหนึ่งเสียบที่ตัวเครื่องคอมนะครับ ทีนี้ผมหา receiver กันมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อผมเจอแล้ว <laughs> นี่ นี่แน่เลยนั่น จริงๆด้วยนะครับ นี่เราก็เอาตรงนี้ไปเสียบที่ USB Notebook หรือว่า USB คอมก็ได้ทีนี้เมาส์ก็พร้อมใช้งานไร้สายแล้ว แต่ถ้าใครอยากใช้แบบสายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการใช้งานจริงๆนะครับ ว่าจะตอบสนองไวแค่ไหนแล้วก็ไปดูในส่วนของโปรแกรมต่างๆนะครับผม
เราก็มาทดสอบการใช้งานกันจริงๆเลยนะครับผมกับเมาส์ Signo รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับแล้วก็ลงโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้นะครับในส่วนของโปรแกรมนะครับบอกสถานะแบตด้วยนะผมว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สามารถปรับโหมดไฟผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะจะลองปรับเป็นโหมด fix ดูซิว่ามันจะตอบสนองไวไหมกดปุ๊บ ก็ ถือว่าใช้ได้ผมนี่ on นี่ได้อยู่นะต่อมาครับผม Steady ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปรับความสว่างนี่ได้ครับผมตอบสนองไวอยู่นะครับแล้วก็ USB polling rate นะครับปรับเป็น 1000 เฮิรตซ์เลยผมเพื่อการตอบสนอง ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถปรับ DPI ได้นะครับนี่ปรับสีสันต่างๆได้แล้วก็พารามิเตอร์นะครับผมพวก mouse sensitive นะครับผม scroll speed double click speed สามารถปรับได้ผมถือว่า คุ้มค่ามากๆผมในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ ปรับตั้งค่ามาโครต่างๆได้ด้วยนะครับผมนี่ มาโครหรือว่าจะ fix แต่ละปุ่มอยากให้ปุ่มที่ 4 ปุ่มที่ 5 เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเกม Valo กันนะผมมาลองใช้งานกันดูครับว่าแบบมีสายกับไม่มีสายการตอบสนองจะแตกต่างกันมากแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยอ่ะจากที่ได้ลองเล่นแล้วนะครับผมก็ว่า มันก็ ตอบสนองไวอยู่นะผมก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามัน delay นะครับซ้ายขวา ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วค่อยขยับซ้ายสังเกตมือผมนะซ้ายขวาบนล่างบนล่างเนี่ยเมาส์ไร้สายนะทุกคนเอ้ย โอ้สมัยนี้คือมัน รวดเร็วอะไรไปขนาดนี้วะเนี่ย นี่ครับ ดูครับ ใช้ได้นะ ซ้ายขวาซ้ายขวามันก็ไม่ค่อย delay นะครับ จะเอาไปเล่นเกมก็ได้ทำงานพื้นฐานก็ได้แต่ถ้าเน้นจริงจังการเล่นเกมผมแนะนำให้เสียบสายดีกว่าผมว่าเสียบสายมันน่าจะตอบสนองไวกว่าไร้สายอยู่แล้วนะครับแต่ผมว่ามันก็ พอไร้สายผมก็มันก็ว่า ตอบสนองไวอยู่นะเพื่อนๆก็ลองจับสังเกตดูครับผมแต่ผมว่ามันก็ โอเคนะมันไม่มันเอ้ยเอาตกจากไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่า delay อะไรขนาดนั้นนะครับแทบจะไม่รู้สึกเลยมั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองเสียบสายดูนะครับ ผมจะเอาสายมาเสียบคือ ข้อดีนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้2แบบเลยนะครับ ตอนนี้ เราใช้เป็นสายแทนแล้วนะครับ อ่ะ ครับก็ตอบสนองไวเหมือนเดิมนะครับผมใช้สายแล้วนะครับ นี่ลองขยับดูนะครับผมก็ ตอบสนองไวเซ็นเซอร์เสถียรนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว เรายิงล่อคนอยู่แถวนี้นะครับเผื่อมีคนมานะครับมาลองคุมปืนดูครับมาลองคุมปืนดูเอา เอ้ยได้อยู่นะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถึงกับขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ ใช้ได้นะ โอ้ย โอ้โหอ่ะจบการรีวิวอย่างสมบูรณ์แบบนะครับทุกคน